การปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ประจำปี 2567 ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทับช้าง สืบเนื่องมาจากการเปิดสอนหลักสูตรการผูกผ้าในงานพิธีต่างๆจำนวน 50 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 12-21 มกราคม 2566 สถานที่วัดใหม่ชัยมงคลหมู่ที่ 3 ตำบลทับช้าง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี วิทยากรนางคณิษฐาป้องขัน การผูกผ้าโต๊ะประชุมมีลายแบบต่างๆ เช่นลายผีเสื้อ ลายสับปรดลายหัวใจการจับจีบผ้าโต๊ะประชุมลายโบ การจับจีบผ้า เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาอาชีพผูกผ้าในงานพิธีต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทักษะการผูกผ้าในงานพิธีต่างๆ และสามารถนำความรู้ไปต่อยอดอาชีพเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ช่วยเหลือชุมชนจิตอาสาผูกผ้าในงานต่างๆ การผูกผ้าในงานพิธีต่างๆ มีการติดตามผลการจัดโครงการการศึกษาต่อเนื่อง กลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ ภาพกิจกรรมประจำปี 2566 การผูกผ้าในงานพิธีต่างๆ ภาพกิจกรรมประจำปี 2567 ขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ